อ่า อันนี้จะเป็นหกหกสี่ศูนย์ครับ
หกหกสี่ศูนย์เหมือนคันนู้นไหมครับ
ตู้เอ ครับเหมือนคันนู้นฮะแต่ว่าของ ของตัวคันนี้ก็จะเป็นเหมือน อ่าเพลาเดียว
ตัวนี้เป็นเพลาเดียว
ครับเพลาเดียว
อ๋อ ครับผม
เพลาเดียว กระจกก็ มะพร้าว ลูกมะพร้าวตกใส่
มะพร้าว
ตกใส่แตก
โอ้
<laughs> เพิ่งจะแตกฮะเศษกระจก กระจายเต็มเลย อันนี้ก็เครื่องเกียร์ท้ายดีฮะ คันนี้เก็บงานมาแล้ว เก็บงานเหลือเหลือเหลือแต่ตกแต่งให้สวย
ครับ
เหลือแค่ให้ตกแต่งให้สวย
ขับได้แล้วตอนนี้
ขับได้ครับตัวนี้ขับได้
ขับใช้งานได้แล้ว
ระบบ ระบบโดยรวมก็ ใช้งานได้เลยครับตัวนี้ ครับ
มีราคาให้เลยไหมครับตัวนี้
ตัวนี้ราคาก็อยู่ที่สามแสน สามแสนเจ็ดหมื่นครับตัวนี้
สามแสนเจ็ดหมื่นบาท
ครับตัวนี้จะเป็นเกียร์กลางนะฮะเกียร์กลางแปดคูณสอง เกียร์กลางแปดคูณสอง
คันนี้ได้ผ่านไหมพี่
ได้ผ่านผ่านหลังก็ได้เหมือนกันครับผ่านหน้าผ่านหลัง
ด้านหน้าผ่านหลัง
ครับ
เกียร์กลางตรงนี้
เกียร์กลางครับใช่ครับเกียร์กลาง ของเดิมเขาจะเป็นเกียร์สิบสองครับตัวเดิมเขาจะเป็นเกียร์สิบสองแต่เรา
อันนี้ครับ
เราเอาเอาความนิยมฮะเราก็เลย เอาเกียร์กลางมาใส่ นะฮะ นี่ฮะ
ถัดมาก็
ถัดมาก็จะเป็น ที เอส เก้าสิบ ครับคันนี้
คันนี้เป็น New Holland
New Holland ครับเก้าสิบแรงครับตัวนี้ เป็นกองใหญ่นี่ฮะ คันนี้ก็รถพร้อมใช้ครับ นี่ฮะ เหลือแค่ เอ่อเก็บความสวยครับคันนี้เหลือแค่เก็บความสวย
คันนี้มีราคาให้เลยไหมครับ
คันนี้ราคาอยู่หกแสนครับคันนี้
หกแสนบาท
ครับหกแสนบาทตามสภาพนี่หกแสนฮะมีด้านหน้าหางหลัง
แสนบาท
ครับ
ที เอสเก้าศูนย์
ส่วน ครับส่วนเรื่องเก็บสีเก็บอะไรเงี้ยถ้า ลูกค้าสนใจก็เข้ามาคุยกันได้ครับนี่ฮะก็มาดู ผิวพรรณตัวจริงก่อนฮะ แล้วก็จะให้เก็บสีเก็บอะไรก็ มา สั่งได้ครับผมเดี๋ยวเราทำให้ตามใจลูกค้าครับ
ครับ อ่ะต่อมาพี่
ต่อมาคันนี้ก็จะเป็น อันนี้รถก็พร้อมพร้อมพร้อมใช้เหมือนกันนะฮะคันนี้รถก็พร้อมใช้เหมือนกัน เหลือแค่เก็บสีครับคันนี้เหลือแค่เก็บสี
ใช้รุ่นมาเลยไหมครับหกหกหนึ่งศูนย์
ใช่ใช่คันนี้ตรงรุ่นเลยครับหกหกหนึ่งศูนย์ เกียร์
สองเพลาด้วย
สองเพลาเกียร์กลางแปดคูณสองคันนี้ราคาอยู่สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับ
สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
ครับมีด้านหน้ามีหางหลัง ครบ
ขับได้เลยเนาะคันนี้
ขับได้เลยฮะเกียร์กลางแปดคูณสองครับ
ครับผม
ครับนี่ฮะ ก็มาดูตัวจน <laughs> ยังไม่ได้เตรียมเอาหญ้าอะไรออกเลยฮะเดี๋ยว เรากำลังทำโกดังอยู่ฮะ กำลังสร้างโกดังอยู่
โอเคแล้วก็ถัดมา
ถัดมาคันนี้เดิมเขาก็จะเป็นรถติดคีบฮะเดิมเขาก็จะเป็นรถติดคีบ
อ๋อเป็นรถคีบ
ครับรถคีบแต่นี้ก็รอรอช่างว่างอย่างเดียวครับก็เลยดู ดูรกๆนิดนึงครับ ตรงนี้ก็ทยอยทยอย
อันนี้เขาเรียกอะไรพี่ New Holland
ตัวนี้จะเป็น New Holland ที เอส หกพัน ฮะ
ครับผม คันนี้จะทำอะไรครับคันนี้
New Holland ที เอส หกพัน ตัวนี้ก็จะประกอบให้มันเดิมเขาจะเป็นรถรถคีบฮะรถคีบอ้อยครับเดิมเขาเป็นรถคีบอ้อย
จะติด อืม
ทีนี้ เจ้าของเขาขอชุดคีบอ้อยไว้ ครับขอชุดคีบอ้อยไว้ก็เลย
แล้วพี่จะเอามาทำเป็นรถ
ขับรถไถใส่ชุดดันหน้าอะไรเงี้ยใช่ครับรถไถไว้ไว้ดันไว้ไถนานี่เลยครับ
ไถปกติเนาะ ดันหน้าผ่านหลังงี้ อืม
ครับ หรือใคร
เครื่องอะไรตอนนี้ก็ขับได้
ขับได้ครับปกติเลยครับเครื่อง
แต่ว่ายังไม่ได้ประกอบพวกชุดดันเนาะ
ยัง ใช่ใช่ยังไม่ได้ประกอบพวกชุดดันอะไรพวกนี้
โอเค
ครับ
ใครชอบก็มายกไปได้เลยเนาะเอาไปทำเองก็ได้
ครับส่วนใครเอาไป
รถใช้งาน
ใครเป็นช่างฮะหรือ มีทีมช่างทีมอะไรสนใจจะเอาไปเก็บงานต่อก็ นี่ฮะก็ขายให้ได้ครับตามสภาพ ราคาก็ ลดให้ได้เยอะอยู่ฮะ
ครับผม
ครับ
อ่ะต่อมา
คันนี้ครับต่อมาก็จะเป็นหกหกหนึ่งศูนย์ครับ
หกหกหนึ่งศูนย์
ครับ หกหกหนึ่งศูนย์ ตัวนี้จะเป็นตัวเต็มครับปั๊ม เอช ไอ ดี โตครับหัวฉีดเตี้ยคันนี้ก็เติมน้ำมันขับได้เลยเหมือนกันครับตัวนี้
ขับได้เลยเนาะ
ครับเติมน้ำมันขับได้เลย ครับ คันนี้ราคาก็จะอยู่ที่ สามแสน สามแสนฮะตัวนี้ราคาอยู่สาม
สามแสนบาท
ครับสามแสนฮะให้เป็นสามแสน
ดันหน้าผ่านหลัง
ด้านหน้าผ่านหลังฮะ สามแสนหกหกหนึ่งศูนย์ครับ
โอเคครับ
ครับ เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นรถเกี่ยวครับตัวนี้ร้อยห้าครับ
มีรถเกี่ยว รถเกี่ยวก็ขาย
รถเกี่ยวก็ขายครับร้อยห้าตัวนี้เรา
ดี ซีร้อยห้า
ไอตัวนี้ผมผมขับเองเกี่ยวเองครับแล้วก็ เก็บงานเองพวก roller อะไรพวกนี้ก็เปลี่ยนเปลี่ยนลูกปืนใหม่หมดเลยฮะ roller เปลี่ยนลูกปืนใหม่หมดเลยฝาครอบตัวนี้มีครบฝาครอบมีครบ
ฝาครอบสายพาน
ครับ ครับเพราะว่า ไอเราไม่ได้ใส่ฮะเกรงว่าจะไปโดนไม้โดนอะไรกลัวจะเสียครับ
แต่ว่ามีมีครบให้เนาะ
แต่เวลา มีครบครับเราก็ประกอบใส่ก็จะมีครบหมดเลย
ยังไม่ได้ล้าง
ยังไม่ได้ล้างครับเกี่ยวข้าวยังไม่ได้ล้างนะฮะ
โรลเลอร์ลูกปืนเปลี่ยนให้ใหม่หมดแล้ว
ครับ เปลี่ยนใหม่หมดแล้วฮะนี่ฮะยังไม่ได้ล้างนะฮะ ตัวร้อยห้าเขาจะเปิดขึ้นด้านบนฮะ
ใช้ดีไหมครับตัวนี้
เอ่อใช้ดีนะครับใช้ดีอยู่ เขาจะเกี่ยวเหมือนเขาจะเกี่ยว เวลาเกี่ยวเขาจะเกี่ยวนิ่มฮะเวลาเดินเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเขาจะจะจะนิ่ม
ได้กี่ไร่ครับปีปีเมื่อกี้
ผมเกี่ยวเฉพาะของตัวเองเกี่ยวเฉพาะข้าวข้าวตัวเองฮะ
ไม่ได้รับจ้าง
ร้อย ไม่ได้รับจ้างฮะร้อยกว่าไร่
อ๋อ เกี่ยวข้าวตัวเองเสร็จก็จอดเลย
ครับเกี่ยวข้าวตัวเองเสร็จก็จอดเลยฮะ นี่ฮะ
มีราคาให้หรือยัง
คันนี้ราคาอยู่ที่สามแสนห้าครับ
สามแสนห้า
ครับอันนี้พร้อมเกี่ยวเลยนะครับผมเปลี่ยนโซ่คอใหม่
ดีซี โซคอมใหม่
เปลี่ยนโซ่คอใหม่เปลี่ยนลูกปืนครับ เปลี่ยนโซ่คอใหม่เปลี่ยนลูกปืนอะไรพวกนี้นะฮะ
เอาไปก็ขับได้เลย
เปลี่ยนสกรู
เกี่ยวได้เลย
สตาร์ทเครื่องเกี่ยวได้เลยครับตัวนี้ อันนี้คือเกี่ยวได้เลยเดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวพอโกดังเสร็จแล้วเราจะไปจอดไว้ที่ร่ม
อ๋อครับ
จอดไว้ที่ร่มครับ
ร้อยห้าเอ็ก
ครับ ต่อไปก็จะเป็นนี่ครับรถไถ เอ็ม ห้าพัน
เอ็ม ห้าพัน
ครับคูโบต้า เอ็ม ห้าพัน ตัวนี้รถห้าสิบแรงครับ รถห้าสิบแรง นี่ฮะ รถห้าสิบแรงเอกสารเล่มทะเบียนครับคันนี้พร้อมใช้
พร้อมใช้งานแล้ว
ครับ เอ็ม ห้าพัน พร้อมใช้
เดิมๆเลยครับ
เดิมๆครับตัวนี้เดิมๆตัวนี้ หน้าหลังเอกสารเล่มทะเบียนราคาอยู่ที่ สองแสนสามหมื่น บาทครับ
สองแสนสามหมื่นบาท
ครับ สองแสนสามหมื่น บาทมีอุปกรณ์หน้าหลังครบ เอาไปใช้งานได้เลย ครับ
สองแสนสามหมื่นบาท
ครับ
เอ็ม ห้าพันครับ สวยเดิม
ตัวนี้ก็จะเป็น ที เอส เก้าสิบ ครับตัวนี้
ที เอส เก้าศูนย์
ครับ New Holland เก้าสิบ
New Holland
แรงครับ
ครับผม
ตัวนี้ก็รอช่างคิวว่างครับ ก็ครับรอคิว
รอคิว คันนี้เป็นยังไงพี่
ก็ อ่าตัวนี้ก็
ต้องไปเก็บตรงไหนอีก
ตัวนี้ก็จะเก็บ อ่าก็จะมีพวกระบบไฮดรอลิกครับที่จะต้องเก็บแต่เครื่องดีมาก
เครื่องดีมาก
ครับเหลือแต่เก็บระบบไฮดรอลิก ครับ เก้าสิบ แรง
รอคิวครับรอคิวเช็ค
ครับรอรอคิวให้ช่างว่างฮะ
ที เอส เก้าศูนย์ มีหลายคันนะ
ที เอส เก้าสิบ ตอนนี้เรามีอยู่ประมาณสี่คัน
สี่คันครับ มาดูเอานะ
ครับ ครับก็มาเลือกดูเอาครับมาเลือกดูเอา คันต่อไปก็จะเป็นนี่ครับเก้าห้าสี่ศูนย์
เก้าห้าสี่ศูนย์
ครับเก้าห้าสี่ศูนย์ อันนี้เราก็ไปประมูลเป็นรถฟาร์มมาเหมือนกันครับคันนี้
รถฟาร์ม
ครับสีเดิมครับแต่ว่ารถเขาไม่เคยได้ไถเลยนะครับนี่ ไม่เคยลากหางไถเพิ่งจะมาลากกับเรานี่แหละครับ
อ๋อ
นี่ฮะเพิ่งจะมาลากกับเราไม่เคยไถครับไม่เคยไถ
ไม่เคยแบบไม่เคยไถเลย
คันนี้เพิ่งจะมาลากกับเรานี่แหละเพิ่งจะมาใส่ผานครับนี่ฮะ
แล้วก็เอาก็ได้ซื้อผ่านไปไหมพี่ ถ้าเขาไม่ได้ไถ
เขาไม่ได้ไถผมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้หางมาฮะเราเอาหางที่บ้านของเรา
อ๋อนี่คือหางอยู่นี่เอง
ครับหางหางที่เรามีอยู่มาใส่แต่ไอ้นี้เพิ่งจะใส่ฮะ
เพิ่งจะใส่
เพิ่งจะเกาะหางครั้งแรก
ปกติไม่เคยได้แบบ
ครับ
ไม่เคยได้ไถเลย
ครับไม่เคยได้ไถแต่ผิวพรรณเขาไม่ค่อยสวยครับแต่รถ ระบบเขาดีมากเลยคันนี้
เขาไว้ทำอะไรเพียไว้ดันเหรอ
ครับพวกดันพวกดันพวกปุ๋ยอะไรพวกนี้นะครับปุ๋ยคอกปุ๋ยอะไรพวกนี้ฮะ นี่ครับ
เอ็ม เก้าห้า
เก้าห้าสี่ศูนย์ ครับ
แบตเอาไว้ตรงนี้เลย
ครับเก้าห้าสี่ศูนย์
คันนี้พร้อมใช้แล้ว
พร้อมใช้เลยครับคันนี้พร้อมใช้เลย สีไม่สวยอย่างเดียวครับ
สีไม่สวยนี่ครับ
ครับนี่ก็ใช้อยู่ ตอนนี้กำลังสั่งฝาครอบกระจังหน้ามาใส่
ฝาอ๋อไอตัวนี้เหรอ
ครับกระจังหน้าตัวนี้เรากำลังจะสั่งมาใส่ ตัวนี้ราคาอยู่ที่สี่แสนสามหมื่นบาทครับ
สี่แสนสามหมื่นบาท
ครับสี่แสนสามหมื่นบาทคันนี้ใครสนใจก็ โทรเข้ามาถามได้ครับ
ปกติเขาใช้ดันอย่างเดียวเนาะพี่
ปกติใช้ดันอย่างเดียวฮะนี่ฮะ
จนไอ้นี่จนหมดเนาะ
จนจนคมไม้มีดเขาหมดละคมไม้มีดหมดเลยฮะ แต่ดันก็ดันปุ๋ยฮะนี่ฮะดันปุ๋ยกับพื้นปูนฮะมันก็เลยกินกินกว่าพื้นดินหน่อย
อืม
ครับก็เลยหมดไวหน่อย นะฮะ เรากำลังจะซื้อเบาะมาใส่
เบาะนี่เนาะ
ครับเบาะมาใส่นี่ฮะรถของเราก็จะเป็นส่วนมากก็จะเป็นเดิมๆฮะสีเดิม ส่วนมากรถเราก็จะเป็นสีเดิม
สีเดิม
ครับ สีเดิม
เท่าไหร่นะพี่คันนี้
คันนี้อยู่สี่แสนสามหมื่นบาทครับ
สี่แสนสามหมื่นบาทได้ได้ผ่านตัวนี้เลย
ครับ ครับได้ผ่านตัวนี้เลย
ผ่านเจ็ดเลยครับ
ครับ สี่แสนสามหมื่นบาท
โอเคครับ
โอเคครับ ก็หมดแล้วที่เหลือก็จะเป็น
หมดหรือยัง หมดแล้ว
ก็จะเป็นรถอยู่โซนด้านนอก โซนด้านนอกแล้วก็อยู่ตามอู่ แล้วก็กระจายจอดไว้ตามอู่ก็
ถ้าทำเสร็จเอามาที่นี่ไหมครับ
น่าจะหลายสิบคัน เอ่อถ้าทำเสร็จก็เอามาที่นี่ครับ
เอามามาสต็อกไว้อยู่นี่
ครับ ครับทำเสร็จก็เอามาจอดไว้ที่นี่แต่ตอนนี้งานยังไม่ออกเลยฮะ
ครับผม
งานยังไม่ออก
ลูกค้ามาดูเรื่อยๆไหมครับช่วงนี้
ลูกค้าก็มาดูเรื่อยๆครับลูกค้ามาดูเรื่อยๆอยู่ครับ ส่วนมาก ช่างออกงานไม่ทันเราก็ขายตามสภาพครับ
ครับผม
ขายตามสภาพ
ไอพี่ได้แบบแลกเปลี่ยนไหม รับเทิร์น
แลกแลกเปลี่ยนเหมือนกันครับครับ turn turn ทุกรุ่นเหมือนกันฮะใครที่ มีรุ่นไหนจะ เปลี่ยนหรือว่าจะระบายออกก็ครับทักส่งรูปเข้ามาดูได้ ครับ
รถเล็กๆนี่รับไหม
รับรับรับ
คูโบต้าเล็กๆอะไรเงี้ยก็รับทุกรุ่นเนาะ
รับเหมือนกันครับรับเหมือนกันครับรับทุกรุ่นฮะ แล้วก็มี
รถเล็กรถใหญ่แลกขาย
ครับแล้วก็มี
ซื้อขายแลกเปลี่ยนตีเทิร์น
ครับ
นะครับ
แล้วก็มี
ทุกรุ่น
ครับ
ไม่ไม่เน้นแบบเฉพาะรถใหญ่เนาะ
ครับคือ
ก็คือได้ทุกรุ่นเลย
ได้ทุกรุ่นฮะที่เกี่ยวกับเครื่องจักรอะไรพวกเนี้ยแล้วก็รับแลก turn หมดครับ
รอบที่แล้วน่าจะเห็นไอ้เจ็ดศูนย์หรือเปล่าที่ผมเห็นใช่ไหม
ใช่ใช่
น่าจะไปแล้วเนาะ
เจ็ดศูนย์โอ้คันนั้นไปแล้ว
ไปแล้ว
เจ็ดศูนย์ สี่ศูนย์แล้วก็ เอ็ม ห้าพัน เนาะ
ครับนั่นแหละ
ครับคันนั้นก็ไปหมดแล้วส่วน เอ็ม ห้าพัน คันนี้ก็จะเป็นล็อตใหม่
คันที่มาใหม่เนี่ยข้างหลังนน
ครับคันนี้มาใหม่ฮะตอนนี้ก็จะเป็นล็อตที่มาใหม่ ครับ
โอเค
โอเคครับผม
ที่ที่อูก็มีประมาณนี้นะครับ
ครับที่อู่มีประมาณนี้ฮะส่วน
ได้มาอัปเดตช่วงก่อนปีใหม่นะครับ
ครับ ส่วนคันอื่นๆก็จอดอยู่ตามอู่ฮะ
โอเค ก็คลิปนี้ประมาณนี้ครับ
โอเคครับ ครับ โอเค สวัสดีครับผมขอบคุณครับ
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสมีเวลาก็จะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ
ครับ ได้ครับผม
<laughs>
ครับผม ครับ สวัสดีครับ
รอบนี้ก็แบบรอบนี้มาแบบนานมากนะครับ
นานมากไม่ได้มาเนาะ
ปีละครั้งเลย
ครับ
โอ้โห ไม่ค่อยได้แบบมีเวลาตรงกันนะครับ
ครับ ช่วงเวลาไม่ตรงกันเนาะ
ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ